ขอเชิญสมาชิกร่วมงาน 1414 plus พบเครือข่ายและผู้ใช้บริการ ในวันพฤหัสบดีที่ 8 ธันวาคม 2565 ตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกา ณ ห้องประชุมมิลาโน โรงแรมพาลาโซ กรุงเทพมหานคร ในงานพบกับกิจกรรมนักอ่านพบนักเขียนภาคพิเศษ ร่วมพูดคุยกับอาจารย์จรูญ ลือจันทึก โหรวิศวะเจ้าของผลงานลูกเต๋าพยากรณ์ ร่วมติดตามดวงคนทั้ง 12 ราศีและดวงเมืองปี 2566 ไปด้วยกัน นอกจากนี้ยังจะได้ร่วมสัมผัสบริการใหม่ๆ ในเครือ 1414 plus พบปะพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับทีมงาน 1414 plus ตลอดจนเครือข่ายต่างๆ ที่ร่วมสนับสนุนการจัดบริการแก่คนตาบอด ตลอดช่วงเวลาของการจัดงาน ท่านยังจะได้ร่วมลุ้นรับรางวัลต่างๆ อีกมากมาย และสำหรับผู้ที่มาลงทะเบียนเข้าร่วมงานภายในเวลา 13 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกา 30 นาทีได้สิทธิ์ในการลุ้นรับรางวัลพิเศษอีกด้วย ผู้สนใจลงชื่อเข้าร่วมงานได้ที่ สถาบันคนตาบอดแห่งชาติเพื่อการวิจัยและพัฒนา โทร 02 246 3835 ต่อ 310 ถึง 312 สมัครด่วนรับจำนวนจำกัด และเพื่อความปลอดภัยของทุกฝ่าย ผู้จัดกำหนดให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมในห้องประชุมทุกท่าน สวมหน้ากากอนามัยตลอดระยะเวลาที่เข้าร่วมกิจกรรม สำหรับผู้เข้าร่วมงานที่เป็นคนตาบอด กรุณานำสำเนาบัตรประชาชนมาด้วย เพื่อใช้เป็นหลักฐานประกอบการรับค่าพาหนะ และผู้ที่ไม่สามารถเดินทางมาร่วมงานได้ สามารถติดตามการถ่ายทอดสดผ่านทาง Facebook Live Fanpage 1414 Plus และ Club 1414 Plus ทาง Clubhouse